สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนครับวันนี้
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวฉงชิ่ง
อืม
อยู่ที่ตึกเบลแถว เซ็นทรัลพระราม9อันนี้คือ บะหมี่เนื้อตุ๋นและอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเครื่องในหมู รสชาติที่หวานได้กินใช่ไหมคะ มันทำให้หวานรู้สึกว่าเหมือนเราไปกินอาหารที่ไต้หวันอะรสชาติเป็นอย่างนั้นเลยอะถ้าใครคิดถึงไต้หวันประเทศจีนหรือฮ่องกงอะแนะนำมาที่นี่อร่อยมาก
ชิมให้ดูหน่อยอันนี้คืออะไร
อันนี้คือน้ำพริก ใส่มันไปนิดหน่อย เครื่องมันจะชัด มันไม่ได้เผ็ดจนแบบว่าทนไม่ไหว แต่มันทำให้แบบว่ามันชัดเจนขึ้นอะรสชาติ
เอาชิมให้ดูหน่อย
เอาลองชิมให้ดูนะ
อันนี้คืออันไหน
อืม อร่อย
อันนี้เดี๋ยวเส้นมีเส้นให้ครับ
อืม
รีวิวเส้น
ซึ่งเส้นมันเส้นเส้นเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเส้นเล็กบ้านเราปะ
แต่มันใสๆกว่าเนาะ
ลองชิมดู
อืม
ชิมกับน้ำครับ
เดี๋ยวให้ดูน้ำนะ
นะ
อืม
texture เส้นเป็นไงบ้าง
อร่อย มันนุ่มๆหนึบๆอือฮึ
เหนียวนุ่ม
บอกไม่ถูกว่ามันทำน่าจะทำเองเนาะ
นี่ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนี่
โอเค
เป็นบะหมี่มันไม่เหมือนบะหมี่บ้านเรานะเป็นบะหมี่ของจีนนะ
ใช่มันบะหมี่เป็นจีนอะคือรสชาติอะ คือจริงๆเลยว่าคือแบบไต้หวันจีนมาเลยอะ
เอาเนื้อใส่สักชิ้นหนึ่งแล้วชิมรีวิวเนื้อด้วย
อืม ใส่นะแล้วก็น้ำนิดหน่อยเนาะ
ครับผม น้ำ
อืม
ต่างจากเส้นนี้เยอะไหมครับ
อืมอันเนี้ยมันนุ่มๆหนึบๆใช่ปะ
อืม
แต่อันนี้คือแบบแน่นๆบะหมี่ลื่นคอ แล้วเนื้อเขาอะอร่อยมากคือดีนางงาม อืม สิ่งที่มันแบบ
อืม
เพิ่มมาจากแตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวบ้านเราคือ มันมีผักบุ้งเธอ
เออ
มีผักชี แล้วก็คือแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลย อืมเรามาชิมกันนะคะ
หยิบไอ้นี่มานี่หยิบไอ้นี่มา ร้านนี้นะ เขาอ่ะ
อืม
เติมเส้นฟรีได้ด้วยนะครับถ้าเผื่อกินไม่พอเส้นฟรีนะครับ
จริงเหรอ กินไม่พอสั่งฟรีได้ด้วยค่ะแล้วแต่นี่มันเยอะมากลองดูว่าวันนี้เราสองคนจะกินกันหมดไหมแต่
ครับ
น่าจะไม่ต้องเติมอ่ะ <laughs> มันเติมเส้นฟรีจริงด้วย
<laughs> ใช่ครับ
โอเคงั้นวันนี้เราจบการรีวิวแค่นี้นะคะ
บ๊ายบาย
อร่อย